เราจะมาร่วมผ่าวิกฤตตรงนี้ร่วมกันนะครับ
นี่คือบางส่วนจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทางเพจ Facebook ตลาดนัดสีเขียวมหาสารคาม สะท้อนความพยายามปรับตัวของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักอินทรีย์ ที่นำผลผลิตที่พวกเขาเพาะปลูกเองมาจำหน่ายที่ตลาด รวมทั้งยังเพิ่มช่องทางขายทางออนไลน์อีกด้วย แม้การแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้ยอดขายลดลง แต่ทุกคนก็ยังพยุงอาชีพนี้ได้ เพราะการปลูกเองขายเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางจึงขายได้ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด มีลูกค้าประจำอุดหนุนต่อเนื่อง
ถ้าคนที่รักสุขภาพ ก็ควรจะหันมากินอย่างนี้ ไม่ใช่ฝากปากท้องไว้กับ แม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง นะครับ เราต้องหันมาสนใจ กินเองปรุงเอง นะครับ หรือกินผักครับ ผักที่นี่ดีมากครับ กินแล้วปลอดภัยมั่นใจ
พัชรีตันเสดีเป็นหนึ่งในเกษตรกรจำนวนกว่า 200 คนที่หมุนเวียนนำผลผลิตมาขายที่ตลาดนัดสีเขียว เธอและชาวบ้านกว่า 50 คนรวมกลุ่มปลูกผักอินทรีย์ โดยมีกรมพัฒนาที่ดินมาขุดลอกแหล่งน้ำและติดตั้งระบบสูบน้ำ เธอบอกว่านี่คือความโชคดีที่ภาครัฐเข้ามาดูแล ในขณะที่หลายชุมชนอาจไม่มีโอกาสเช่นนี้ กลุ่มปลูกผักอินทรีย์บ้านหนองโจดจึงปลูกผักขายได้ตลอดทั้งปี ซึ่งทำให้อีกหลายคนอยากมีชีวิตแบบนี้
ณช่วงเวลาที่มันเกิดโรคระบาดอย่างนี้ทำให้เราหันกลับไปคิดว่า เนี่ยถ้ามันมีอยู่ประมาณ 2-3 ปีเราก็อยู่ได้เกษตรกรอยู่ได้คือเราพึ่งพาตัวเองเราสามารถที่จะผลิตกินเอง สามารถที่จะผลิตใช้เองได้มันก็เลยเป็น เรื่องที่ว่ามันยั่งยืนค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะหันมาคิดอย่างนี้ แม้แต่ญาติของตัวดิฉันเองที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มันเกิดโรคระบาดแล้วเขาก็ ไม่สามารถที่จะออกไปซื้ออะไรกินได้แล้วเริ่มคิดแล้วว่าเออเดี๋ยว หนูก็อยากกลับบ้านไปทำเหมือนพี่เหมือนกัน
เครือข่ายเกษตรอินทรีย์จะนำผลผลิตมาขายเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา พ่อค้าแม่ค้าคือเกษตรกรที่ปลูกเองผลิตอาหารเองและขายเองทำให้พวกเขามองว่าอาชีพเกษตรกรมั่นคงและไม่มีวันตกงานหรือขาดทุนในวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้
ค่ะ ก็เป็นความภูมิใจเด้อค่ะ ที่เราคนบ้านนอกเนาะ แต่ว่าเรามีอาหารบ้านบ้านมาสู่เพิ่นในเมืองเพิ่นกิน เพิ่นก็ มันเป็นลูกค้าที่อยู่นำกันโดนน่ะค่ะ จนเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็จนเป็นค่ะ 10เท่าใดปี 10บ่ค่ะ 16 ปีนี้ค่ะ
โอ้ 16 ปี
ค่ะ อยู่นำกันมาจนเป็นลูกเป็นเต้าเป็นกันค่ะ แล้วก็รู้จักกัน
ตลาดนัดสีเขียวตั้งอยู่ในชุมชนโนนศรีสวัสดิ์เทศบาลเมืองมหาสารคาม เปิดมานานกว่า 10 ปี ที่นี่กลายเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยของคนในชุมชนเมือง และเป็นภาพที่ยืนยันความมั่นคงทางอาหารทำให้เกษตรกรเชื่อมั่นว่าเกษตรอินทรีย์คือทางออกของประชาชน ในการรับมือวิกฤตในขณะนี้ รวมทั้งวิกฤตครั้งใหม่ในอนาคต ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน